วันนี้นะครับจะไป เดินสายทัวร์ตามคลื่นที่ต่างๆ เริ่มที่ Hot Wave เดี๋ยวจะเข้าไป แฉแต่เช้าต่อนะครับ อันนี้เป็นคิวกระทันหันมาก เดี๋ยวไป เอส โอ เอส ตอนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ต้นก็มาอยู่ที่ เอส โอ เอส Radio นะครับ Sound of Siam Square ก็ เป็นคลื่นที่สองแล้ว เอ้ยคลื่นที่สาม สี่ที่มาตอนนี้ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการสัมภาษณ์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าป้ายนี่สีสันสดใสสวยงามมาก เหมาะกับเช้าวันนี้นะครับ ยังไงก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าภาพจะเป็นยังไง
เอาละครับตอนนี้แชมป์ปีล่าสุดนะครับ กับซีซั่นที่ แปด ของ True Academy Fantasia อยู่กับเราแล้วสวัสดีน้องต้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นซิงเกิลแรกนะฮะของหนุ่มคนนี้เลย เธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะฮะก็เป็นเพลงในสไตล์กึ่งกึ่งโซล
ใช่ครับ
อาร์ แอนด์ บี ก็เป็นโทนหลักๆเลยแหละที่เราเห็นต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านแล้ว
ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ตึก เอ็ม คอต อ่ากำลังจะเดินทางมาที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุด ห้า เอฟ เอ็ม เรากำลังจะขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทานข้าวกลางวันกันเสร็จสรรพ ก็ จะไปกันที่ Seed ที่ Seed นี่ก็เป็นถือว่าเป็นคลื่นที่แบบว่าพันธมิตรกับเรามาก เพราะว่าเปิดเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนเป็นคลื่นแรกเลยนะครับที่ Seed ก็ ขอบคุณมากๆวันนี้ก็ได้โอกาสเดินทางมาพบปะพูดคุยด้วยตัวเองนะครับ
ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี
สวัสดีครับชาวซีนะครับวันนี้เนี่ยผมมีน้องต้น AF8 นะครับมาอยู่กับผมด้วยนะฮะวันนี้น้องต้นนะครับมาพูดคุยกันใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ ครับ
ครับผมนะฮะเรื่องอะไรครับกรุณาแจ้งด้วย
เรื่องอ่าเรื่องเพลงแล้วกันครับ
<laughs> นะแล้ววันนี้อ่ะมีอะไรอยากจะแบบว่าถามเกี่ยวกับซิงเกิลซิงเกิลที่คนขอเยอะนะ
ขอเยอะ
แล้วก็กระแสตอบรับดีนะครับ
ติดตามอยู่เหมือนกันครับ
เออนะ
จริงๆแล้วที่ Seed นี่คือเปิดเพลงต้นเป็นที่แรกเลย
ครับ
โอ้โหแบบดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้อยู่อ่า
ครับหยิบมาดูเลยก็ได้ฮะลุกดื้อๆเลยนะครับ
อันดับ
สัปดาห์นี้นะครับเพลงของเอ่อคุณต้นนะฮะคุณต้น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  เธอมีฟังแค่ไหนอยู่อันดับหกครับผมนะฮะก็ยังอยู่ใน
อ่า
top สิบอยู่แหละนะฮะยังไงอย่างนี้นะจะบอกเคล็ดลับให้พอมันเริ่มหกแล้วเนี่ยเริ่มอัดซิงเกิลใหม่ได้แล้ว
ครับ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
จริงๆ แล้วพอมันอยู่สักแบบ
น้ำไม่หายท่วมเลยนะครับ
ไม่เป็นไรนะฮะต้องมีตอนแล้วเราก็เริ่มส่งมันจะได้แบบว่ามีอะไรที่แบบว่าต่อเนื่องกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไม่มีเวลาที่อยู่กันนานๆก็อยากจะบอก
สวัสดีครับดีเจบาสกรยุทธพงศ์นพคุณคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ ก็สำหรับเพลงของต้นนะครับเธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับสามด้วยแต่ว่าสัปดาห์นี้นะฮะน่าเสียดายนิดนึงที่อันดับเนี่ยตกลงมาอยู่ที่อันดับหกนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเพลงที่ดีคนขอมาเยอะแล้วก็อยู่ใน top สิบของ Seed Chart ของเรานะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็ชอบเพลงนี้ด้วยครับ วันนี้ได้เจอน้องต้นครับจริงๆแล้วเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับต้นนี้ก็จะเฮฮาสนุกสนานและเมื่อวานนี้ก็เจอในงานของ Seed Market นั่นเองนะครับน้องต้นก็มีร้องเพลงตัวเองด้วยนะครับซึ่งก็มีแฟนๆมาเยอะนะครับก็ถือว่าเออเราก็เห็นเขาได้ขึ้นเวทีเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นศิลปินใหม่ที่เราต้องติดตามอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ สตูดิโอ ยู ทู Play นะครับ ก็เป็นเคเบิลอ่า ก็ วันนี้ก็จะเป็นอีกคลื่นหนึ่งก็เดี๋ยวไปตามดูแล้วกันนะบรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมก็มีผลงานล่าสุดออกมานะครับ ก็คือซิงเกิลเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ produce โดยพี่โอมชาตรีคงสุวรรณแล้วก็พี่ดีนิติพงษ์หอนาคนะครับ
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอ
ทุกๆคนสามารถดาวน์โหลดเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับ แล้วก็ หรือจะเป็นตามคลื่นวิทยุต่างๆ สามารถขอเพลงต้นไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้เปิดทุกคลื่นวิทยุแล้วนะครับ เธอมีเวลาฟังแค่ไหนฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปจะไปเข้า Radio OK นะครับ ซึ่งจะมีสองคลื่นด้วยกันก็คือ OK Hook แล้วก็ OK Love ซึ่งวันนี้ก็เตรียมของรางวัลมาให้ อ่าผู้โชคดีสองท่านด้วยที่จะเข้ามา อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ อยากใกล้ชิดกับต้น AF8 อะไรอย่างนี้
วันนี้เรามีนัดกับผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ที่ตอนนี้อยู่ในสตูดิโอของเราเรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> สวัสดีครับต้น
สวัสดีคร
เยั
บ
้
เย้
เดี๋ยวนะ พี่ทำอะไรผิดหรือเปล่า โอเค ชัดเจน ต้นใกล้ๆไมค์เลยครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมครับ อันนี้จะ perfect ที่สุด <laughs> ไม่อาจดันได้
นั่งนี่เลยไหมครับพี่
โอเคจะเป็นระบบอ่าระบบ
อ่าโอเค
automatic
ออโตอัตโนมือ
อัตโนมือ
อะไรอย่างนี้ครับ
ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ
วู้ตอนนี้เคนนี่อยู่กับต้นธนสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
เย
สวัสดี้ครับต้นเอาสวัสดีแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ยเอาล่ะ
อ่ะบิวกันปะ
เข้ามาใจเย็นๆ โอ้โห วันที่รอคอยนะฮะของน้องๆ โอเคคุกหลายๆคนนะครับ
ก็ถ้าสมมติว่าอัลบั้มเดี่ยวตัว อัลบั้มแรกของต้นถ้าถ้าตั้งชื่ออัลบั้มเองได้อยากตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไร
ครับ
แอ
อ
ที่เป็นตัวตนต้น
บที่เป็นตั
ืม
มากที่สุด
วตนที่สุดอัลบั้มนี้อยากใช้ชื่อว่าอะไร
เอาขำๆเลยนะพี่
เอาขำๆเอาขำๆอ่ะ
อ่า เอาเป็นเพลียเป๊ะเยอะแล้วกันครับ
เพียเป๊ะเยอะนะฮะเออ
เพลียเป๊ะเยอะนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่สุดท้ายแล้วนะครับ Virgin Hits ไปเจอพี่บอยแล้วก็พี่นานาโห ไม่ เออเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่เข้ากันได้ง่ายๆนะครับไม่ใช่ไก่กาละเล่เข้าได้ นี่เพิ่งเสร็จจากโอเคเลิฟโอเคฮุกก็สนุกสนานมากก็ได้เล่นได้ตอบคำถามกับแฟนคลับด้วยยังไงก็ ไปที่สุดท้ายแล้วสู้
ต้นนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
พอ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 
เฮ้ยได้นะเนี่ยพี่
น้องเขา The Winner
พลังเสียงพี่ได้ปะต้น ได้ครับ สุดยอดจริงๆ
ได้เอาไปทิ้งป่ะคะ
กะ featuring ด้วยนะต้นเนี่ยพี่อุตส่าห์เตรียมมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เป็นเกียรติมากครับพี่
โอ
นี่่
นี่นี่นี่ขอแบบว่า proudly present นิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะว่าน้องต้นกับพี่บอยเนี่ยเคยเจอกันในบ้าน
ได้ค่ะ
Academy Fantasia แล้วไอ้ยะ
ไอ้ยะขอห้าครับไอ้
เว้ยเว้ยเว้ยเออนะ ต้องบอกว่าพี่ก็แบบว่าเห็นเห็นแววน้องมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละนานาว่านี่แหละคือ
อืม
The Winner แต่ตอนนั้นออกตัวแรงไม่ได้ไงใช่ปะล่ะนะฮะ
ชัวร์ชัวร์ อ่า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 แหมรู้ดีเลยเนาะ
ใช่แล้วทำไม
ถ้าคนอื่นได้ก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วทำไมเฟรมไม่ได้อะต้น
นั่นเห็นไหมล่ะ
โอ้โห
วันที่แสนยาวนานวันนี้นะครับก็จบลงแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาตระเวนตามคลื่นวิทยุนะครับได้มีโอกาสพบปะพี่ๆดีเจที่คอยเปิดเพลงให้เราแล้วก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวครับยังไงก็หวังว่าพวกพี่ๆเขาคงจะประทับใจแล้วก็คงจะเปิดเพลงเราต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ รู้สึกดีใจมากยังไงวันนี้ก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยาย
ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ผมมางาน True Music Top ยี่สิบ นะครับ